สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วันนี้ สาม พฤศจิกายน หกสี่ ศาลจังหวัดสมุทรปราการนัดฟังคำสั่งคำพิพากษาคดีชัยพลฟ้องแปะคดีหมิ่นประมาท ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าแปะจะไปเปล่าลุ้นๆถัดมานะครับบอกว่าไม่เคยไปครับ ถัดมานะครับบอกว่า คดีมีมูลครับนัดพร้อมต่อเลยสืบเสร็จประหารหัวล้านเลยคดีเยอะเกินรกศาลฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าประหารเพราะจะได้ไม่เปลืองงบประมาณใช่มิ ถัดมานะครับบอกว่า ติดตามค่ะถัดมานะครับบอกว่าถามแบบผู้ไม่รู้กฎหมายโจทก์ต้องมาฟังด้วยไหมคะหรือไม่ก็ได้ถัดมานะครับบอกว่า มาตอบหน่อยถัดมานะครับบอกว่าตอบให้แล้วนะครับพี่ ถัดมานะครับบอกว่า เห็นป้าบอกจำเลยไม่มาก็ได้ครับถ้ามาเกิดคดีมีมูลใส่กุญแจมือเข้าห้องขังเลยรอประกันตัวล้านจะกลัวมากไม่มาก็ได้แต่ไปมอบตัวแล้วเตรียมเงินประกันเลยได้ครับความรู้จากป้ายานล้วนๆครับถัดมานะครับบอกว่าอ้าวถามถึงโจทย์ผมไปตอบจำเลยฮ่าฮ่าฮ่าเอาคนตอบไปประหารถัดมานะครับบอกว่า ตอนผมเป็นจำเลยจำได้โจทย์ไม่มาครับ ให้ทนายมา แต่ มันสิบกว่าปีมาแล้วถัดมานะครับบอกว่า รอฟังข่าวดีถัดมานะครับบอกว่าโจทย์ไม่จำเป็นต้องไปศาลครับกรณีมีทนายให้ทนายดำเนินการให้ครับนัดฟังคำสั่งหรือคำพิพากษาส่วนจำเลยจะมาหรือไม่มานั้นศาลจะมีหมายเรียกนัดให้ฟังครับ ถ้าคดีมีมูลต้องประกันตัวเพื่อสู้คดีกันต่อไปถ้าไม่มาจะออกหมายจับครับถ้าไม่มีมูลก็รอดตัวไปครับถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะถัดมานะครับบอกว่าถ้าแปะไปคดีมีมูลก็ได้ใส่โรเล็กซ์เลยแต่แปะน่ะคงไม่กล้าไปหรอกครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มีคนถามกันมาเยอะว่าดิฉันมีความเห็นอย่างไรกับคลิปที่ว่าเห็นหน้าคนสี่คนที่ ร่วมกันอุ้มศพน้องชมพู่ไปอำพราง บนภูเหล็กไฟ อีฉันตอบตรงๆตามนี้นะคะ โดยให้ฐานข้อเท็จจริงอยู่ที่คลิปนี้มีจริง ถ้าคลิปนี้มีตัวตนจริงๆ จะเป็นคลิปที่เป็นประโยชน์แก่จำเลยทั้งสองในคดีนี้มาก เพราะเป็นหลักฐานใหม่ทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ยังไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน แต่คลิปนี้จะมีประโยชน์หากนำไปเข้าในกระบวนการยุติธรรมอย่างถูกต้อง การนำเข้าทำได้สามประการ หนึ่ง มอบให้ทนายในคดีนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาก่อนการนัดพร้อม ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ สอง นำคลิปนี้ไปกล่าวโทษคนในคลิปโดยตรงว่าก่อเหตุกระทำต่อศพ สาม เผยคลิปนี้ต่อสาธารณะให้เป็นดราม่าแบบเดียวกับเรื่องโจ้ถุงดำที่เปิดแล้วให้สังคมกดดันหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบอย่างสตช.ให้ขยับตัว นี่คือความเห็นของอีฉันต่อเรื่องคลิปนายซอหากมีจริง แต่ถ้าไม่มีจริง เป็นแค่เรื่องเล่า มีแนวโน้มว่าผู้เล่าหรือผู้สร้างเรื่องนายซออาจจะมีความผิดในฐานนำความเท็จเข้าสู่ระบบ เพราะมีความเสียหายจากเรื่องเล่านี้ อย่างน้อยๆก็ผู้ตายที่ถูกนายซอกล่าวหาว่าเป็นลูกชู้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ คดีที่ทนายสนใจที่สุดไม่ใช่คดีน้องชมพู่ แต่เป็นคดีบุกรุกป่า เพราะผูกพันกับองค์พญานาค ถ้าแพ้คดีเชื่อได้เลยว่าองค์พญานาคถูกทุบแน่ แต่จะทำอย่างไรให้องค์พญานาคคงอยู่ นั้นขึ้นอยู่กับทนายพูดไม่ได้ ทุกวันนี้มีการไปกราบไหว้สักการะบวงสรวง ถวายองค์พญานาคเกือบทุกวัน ทำให้คนถิ่นนั้นมีรายได้ เด็กเยาวชนไม่มั่วสุม หัดฟ้อนหัดรำ มีค่าขนมไปโรงเรียน ดูแล้วเจริญหูเจริญตา แต่ถ้าองค์พญานาคถูกทุบเมื่อไร เชื่อได้เลยว่ากกอกคงจบตามไปด้วย น่าเสียดายและเสียใจแทนชาวกกอกกกตูม และตำบลใกล้เคียงจริงๆ ท้ายนี้ทนายของงงๆว่าเหตุใดที่ดินที่ตั้งองค์พญานาคมีสคหนึ่ง แต่เหตุใดจึงถูกฟ้องว่าบุกรุกที่ป่าสงวน ทนายอยู่ภูเก็ตทำคดีสคหนึ่งมาไม่น้อย เอาสคหนึ่งไปขอออกโฉนดก็หลายแปลง กรมที่ดินก็ออกให้ ประชาชนคนใดมีสคหนึ่งแม้จะอยู่ในที่ดินของป่าสงวนแห่งชาติ ก็ไม่เคยเห็น มีใครเคยถูกฟ้องคดีบุกรุกป่าหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่ดินสองงานขององค์พญานาคสคหนึ่งจึงสิ้นมนต์ขลังไป พลิกตำรากฎหมายไม่ทันจริงๆครับ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล พฤหัสบดี ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสี่ ป่าตอง ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ คดีพิสดารทุบหลังเบาๆ แย่งไมค์เอามาถือเองมีโทษจำคุก คดีอาญาที่โทษขั้นต่ำเกิน ห้า ปี แม้จำเลยจะรับสารภาพศาลก็ต้องให้การสืบพยานเพื่อฟังให้ได้ ว่าจำเลยกระทำความผิดจริง จึงจะตัดสินลงโทษได้ แต่ถ้าเป็นคดี ที่โทษขั้นต่ำไม่เกิน ห้า ปี ถ้าจำเลยรับสารภาพศาลก็ตัดสินคดีได้เลย เช่น วงเล็บ คดีทำร้ายร่างกาย จนเกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจของผู้ถูกทำร้ายตาม อ สอง เก้าห้า มีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือวงเล็บทำร้ายร่างกาย ไม่ถึงเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ ตาม อ สามเก้าหนึ่ง มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน และวงเล็บคดีข่มขืนใจ ให้ผู้อื่นกระทำการใดไม่กระทำการใด หรือยอมจำนนต่อสิ่งใด โดยทำให้เกิดความกลัวจะเกิดอันตรายแก่ร่างกาย หรือใช้กำลังประทุษร้าย ตาม อ สามศูนย์เก้า มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสายตาของทนายเห็นว่า ลุงคนดังกล่าวหยอกแรงไปหน่อย ตบหลังไปสองสามทีพร้อมแย่งไมค์มาถือเองไม่น่าจะเป็นความผิดข่มขืนใจหรือทำร้ายร่างกาย วงเล็บส่วนชิงทรัพย์ดูอย่างไรก็ไม่เข้าข้อกฎหมาย แต่ถูกแจ้งความทำร้ายร่างกาย ความผิดต่อเสรีภาพและ ชิงทรัพย์วงเล็บแย่งไมค์ไปถือเอง ท้ายสุดชิงทรัพย์อัยการไม่ฟ้อง โดยถูกฟ้องสองข้อหาทำร้ายร่างกายและความผิดต่อเสรีภาพข่มขืนใจโดยใช้กำลังประทุษร้าย ทราบว่าลุงคนดังกล่าวให้การรับสารภาพศาลจึงตัดสินคดีได้โดยไม่ต้องสืบพยานวงเล็บเพราะขั้นต่ำไม่เกิน ห้า ปี โดยลงโทษจำคุก สอง เดือน ปรับ หนึ่งหมื่น บาท ลงโทษแล้วจำคุก หนึ่ง เดือน ปรับ ห้าพัน บาท โทษจำคุกให้รอลงอาญา หนึ่ง ปี ศาลนั้น ทำถูกต้อง กระบวนการวิธีพิจารณาความอาญาทุกประการโดยไม่ต้องพิจารณาข้อเท็จจริงว่าลุงกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่เพราะลุงให้การรับสารภาพ น่าสงสารลุงนะ เรื่องขี้ไก่แค่นี้กลายเป็นผู้มีประวัติอาชญากรรมมีมลทินติดตัวแถมยังมีอีกสี่คดีตามมา โดยคดีที่เหลือโทษหนักหนึ่งคดีโทษปานกลางสามคดีสุดท้ายไม่รู้ผลจะออกมาอย่างไร
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ แฮชแท็ก เตือนความจำกันหน่อย วันที่ สาม พฤศจิกายน เป็นวันนัดฟังคำสั่ง คำพิพากษา ว่าจะมีมูลหรือยกฟ้องตามธรรมเนียมอัจฉริยะ ไม่เคยไปฟังคำสั่งเองเพราะว่าหากศาลมีคำสั่งคดีมีมูล จะตกเป็นจำเลยทันที และ จะต้องถูกใส่กุญแจมือ และนำตัวไปใต้ถุนศาลเพื่อรอการประกันตัวดังนั้น เพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องใส่กุญแจมืออัจฉริยะจึงไม่เคยเดินทางไปฟังคำสั่ง ด้วยตนเอง ไม่ว่าคดีใดๆทั้งสิ้น เพราะสามารถไปยื่นประกันตัวทีหลังได้ หรือไปรอประกันในวันนัดพร้อมสอบคำให้การ คนหนาวน่าจะเป็นคนไม่มีผมมากกว่า เพราะประเด็นในคดีนั้น ไม่ได้มีเรื่องแค่เรื่องหนี้ธกส ที่อัจฉริยะสู้ด้วยการอ้างว่าเป็นข้อเท็จจริง แต่ มีเรื่องกล่าวหาว่าเป็นฆาตกร ซึ่งตรงนี้ให้ดูตัวอย่างคดีน้องหญิงที่อัจฉริยะหมิ่น ว่าเป็นฆาตกรเช่นเดียวกัน ออฟตกเป็นจำเลยในคดีน้องหญิง แต่คดีหมิ่นประมาทที่ ฟ้องอัจฉริยะก็มีมูลทำนองเดียวกัน อันหนึ่ง แม้การมีหนี้สินของชัยพล จะเป็นข้อเท็จจริง แต่กฎหมายไม่ให้สิทธิ์ใครจะมา แสลนชี้หน้าประกาศเปล่าๆว่าไอ้นี่เป็นหนี้เขา ไอ้นี่ เหนียวหนี้ มีคนมาทวงหนี้แบบนี้แหละ คดีนี้จึงน่า จะมีมูลอย่างยิ่ง เครดิตป้ายาน